ใครอยากรู้ว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวต้องมีอะไรบ้าง วันนี้นะคะ ยิ้มจะพามาดูพิกัดเครื่องครัวแล้วก็ชามก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เวลาเราจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องเตรียมเลยก็ต้องเป็นเคาน์เตอร์ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็จะมีหลากหลาย ชนิดมากๆ มีทั้งหม้อโล่ง หม้อช่องเดียว หม้อสองช่อง หม้อสามช่องแล้วแต่พี่ๆจะเลือกใช้ตามความเหมาะสมของร้านเราค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องพวง พวงพริกที่ลงตามโต๊ะนะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นชามก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วแต่ว่าทุกคนจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็พามาดูพิกัดที่หนึ่งก็คือโรงงานซุปเปอร์แวร์เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นชามเกรดดีเลยนะคะ ราคาชามละนะคะที่ทุกคนเห็นอยู่นะ ก็จะมีหลายเกรดมากๆสำหรับจานชาม หรือว่าอุปกรณ์เครื่องครัวของร้านเรานะคะ ก็อยู่ที่งบประมาณการลงทุนของทุกคนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คืออีกบริษัทหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะราคาถูกลงหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะมีตั้งแต่สามสิบกว่าบาทนะ สวยนะ ทุกคนเป็นเมลามีนอย่างดีนะ ใครที่คิดว่ากำลังอยากจะหาอุปกรณ์หรือว่าเครื่องครัวในการทำร้านเปิดร้านนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูตัวอย่างจานชามในคลิปนี้ของยิ้มได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนกดติดตามเอาไว้เลยนะคะ ยิ้มจะพาทุกคนมาดูไอเดียในการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะ เพิ่มเพื่อนไว้เลยนะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์ถามยิ้มได้เลยค่ะ นี่คือเมลามีนมันมีหลายเกรดนะทุกคนมีตั้งแต่ราคาถูก ราคาแพง แล้วก็พวกตะกร้อก็มีหลายแบบมากๆ อยู่ที่เราถนัดแล้วก็ความเหมาะสมของร้านเราแล้วก็งบประมาณการลงทุนนะ วันนี้ยิ้มก็พาพี่ๆทุกคนมาเห็นรูปแบบจานชามสำหรับใช้สำหรับร้านอาหารของเรานะ เห็นไหม มีสีขาวสีดำแล้วก็รูปแบบชามก็แตกต่างกันไปเนาะ อยู่ที่เราพึงพอใจแล้วก็เราชอบว่าเราอยากจะใช้ชามแบบไหนจานแบบไหนในร้านของเรา เพราะว่าแต่ละแบบแต่ละจานมันก็มีราคาที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเราควรคำนวณงบในการลงทุนแล้วก็เลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงบของเรานะคะ เห็นไหมตัวนี้เกือบหนึ่งร้อยบาทเลยนะทุกคน แต่ว่าคุณภาพเมลามีนมันจะดีกว่าเท่านั้น ใครชอบคลิปนี้กดใจเป็นกำลังใจให้ยิ้มด้วยนะ